เศษหนึ่งร้อยหกสิบส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบหก สกิลโกงไร้เทียมทานสร้างตำนานในสองโลก เล่มแปดแรงบีบวกหลังจัดการกับพวกมารยูยะต้องพบศัตรูกลุ่มใหม่จากต่างดาวมาช่วงชิงแบบแปลนอาวุธในตำนานและยึดครองโลกส่วนอีกโลกเมื่อทุกคนรู้ความจริง จึงบุกมาที่บ้านจอมปราดเพื่อถามเขาทำให้หลุดมายังโลกปัจจุบันและต้องปะทะกับศัตรูจากต่างดาว เนื้อเรื่องในเล่มนี้เหมือนกับเป็นการเปิดเรื่องสู่บทต่อไปมากกว่ามีการแนะนำตัวละครใหม่หญิงสาว กับศัตรูกลุ่มใหม่ที่พระเอกจะต้องช่วยเหลือเพียงแต่มีสเกลที่ใหญ่ขึ้นเปลี่ยนจากการช่วยโลกแฟนตาซีเป็นสงครามดวงดาวแทนกลายเป็นสงครามที่ฝ่ายหนึ่งใช้เวทมนต์ฝ่ายหนึ่งใช้วิทยาการจึงทำให้ดูสนุกและน่าสนใจดี แต่โครงเรื่องยังคงเหมือนเดิมคือพระเอกได้พลังใหม่เก่งขึ้นมีศัตรูใหม่มีสาวใหม่ส่วนสาวสาวคนเดิมเดิมยังไม่มีอะไรในกอไผ่เช่นเดิมถ้ายังไม่เบื่อก็อ่านได้เพราะยังคงสนุกดีครับมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป อิริสดาบเทวะกับกระต่ายเตะและหูเทวะที่ไปแจ้งข่าวให้กับเวทเทวะที่อยู่ในหุบเขาสวรรค์ให้ทราบเรื่องพวกมารที่โดนกำจัดไปหมดแล้วกับพบว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่หญ้าฮาร่าที่สามารถใช้ทำยาเสน่ห์กำลังงอกในช่วง สามปีอิริสจึงเปลี่ยนแผนไปเก็บหญ้าฮาร่าเพราะต้องการมาใช้ทำยาเสน่ห์ให้ยูยะพระเอกทานเลกเซียองค์หญิงอาณาจักรอาเซเรียกับลูน่านักฆ่าองครักษ์เลกเซียที่ทราบว่ายูยามาจากต่างโลกจากไมมิโกะสตรีศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกอัญเชิญมา จึงได้พาไมไปกินนักผจญภัยและสมัครเป็นนักผจญภัยกันก่อนทราบว่าช่วงนี้ย่าฮาร่ากำลังงอกงามจึงมุ่งหน้าไปยังหุบเขาสวรรค์เพราะต้องการมาทำยาเสน่ห์ให้กับยูยะกิน พวกเลขเซียที่โดนพวกสัตว์อสูรไล่ล่าได้รับการช่วยเหลือจากอิริสกับกระต่ายทั้งสองที่ทราบว่าไมเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกอัญเชิญมาปราบพวกมารจึงบอกไมและทุกคนว่ามารสุดยอดได้โดนพวกไนท์ แบล็กเฟนริลสัตว์อสูรของยูยะจัดการไปแล้วโลกนี้จึงปลอดภัยจากพวกมารไปหนึ่งหมื่นปีไมจึงหมดหน้าที่และสงสารที่เธอไม่สามารถกลับโลกเดิมได้ แต่ไมกลับบอกว่าเธอสามารถกลับโลกเดิมได้ เพราะยูยะเป็นคนที่มาจากโลกเดียวกับเธอ และสัญญาว่าจะพาเธอกลับไป ทำให้อีริสกับกระต่ายรู้ว่ายูยะเป็นคนที่มาจากต่างโลก จึงคิดจะไปถามยูยะที่บ้านจอมปราชญ์พวกเลขเซียจึงตามไปด้วย หญิงสาวจากต่างดาวที่ชื่อเมลูลูปรากฏตัวที่บ้านของยูยะ เพื่อตามหาแบบแปลนอาวุธจากต่างดาวที่โอมะ มังกรปฐมกาล สัตว์อสูรของยูยะ เผลอเปิดเครื่องส่งสัญญาณออกมาโดยไม่รู้ตัว เมลูลูได้เรียกอาวุธออกมาหมายจะใช้กำลังแย่งชิงกลับไป ยูตี้ ศิษย์ธนูเทวะ จึงเอาธนูออกมาเตรียมต่อสู้แต่ในขณะที่เมลูลูจะใช้กำลังแย่งชิง ทหารสอดแนมของดาวดราโกเนียที่เป็นศัตรูของดาวเมลูลูได้ส่งหน่วยรบมาจนเกิดการต่อสู้ขึ้น ยูยะกับยูตี้จึงต้องเข้าร่วมต่อสู้ด้วย แม้ยูยะจะใช้ skill ราชาเทวะเอาชนะได้ แต่ก็ต้องหมดสติสลบไปพร้อมทั้งบ้านที่เสียหายทำให้พวกนายอาคัตสึกิ หมูศักดิ์สิทธิ์ และโอมะที่เป็นสัตว์อสูรของยูยะกดดันจนเมลูลูยอมคุกเข่าสำนึกผิด ใช้ nano machine ซ่อมแซมบ้านให้กลับคืนมา ก่อนใช้อุปกรณ์ลบความทรงจำคนที่เห็นเหตุการณ์จนหมดสิ้น เมลูลูที่ได้รับแปลนอาวุธสุดยอดมา แต่ยานของเธอกับโดนทำลายจนเสียหาย แม้จะซ่อมแซมได้ แต่กลับดาวไม่ได้ เพราะไม่มีพลังงานจึงจำเป็นต้องหาพลังงานที่เป็นพลังเวท แต่ที่โลกนี้ไม่มีพลังเวทจึงทำให้เธอไม่สามารถกลับไปได้ ยูยะจึงได้เอาผลึกเวทมนต์ที่ได้จากสัตว์อสูรระดับ เอ ออกมาเมลูลูที่เห็นผลึกเวทมนต์ตรวจสอบพบว่ามีพลังเวทแต่ไม่เพียงพอ จึงได้แต่ตัดใจโอมะกับเสนอออกมาว่าถ้ายอมพามันออกไปข้างนอก มันจะบอกถึงผลึกเวทมนต์ที่มีพลังมากมายมหาศาล ซึ่งยูยะก็ตกลงแต่ขอเวลาเตรียมการก่อนคาโอริ นางเอกมัง ลูกสาวผู้อำนวยการโรงเรียนที่ทราบเรื่องเมลูลูจึงมากระซิบถามยูยะในวันเปิดเทอม คาเอเดะ เพื่อนผู้หญิงพระเอกที่เห็นทั้งสองกระซิบกันจึงถามออกไปด้วยความตกใจว่าทั้งสองแอบคบกันอยู่หรือเปล่า พอยูยะกับคาโอริปฏิเสธจึงทำให้คาเอเดะรู้สึกโล่งใจแต่การจะพาโอมะที่เป็นมังกรออกไปด้านนอก ทำให้ยูยะต้องให้โอมะสวมชุดเสื้อผ้าสำหรับสัตว์เลี้ยงเพื่อซ่อนปีกทั้งสองปลอมตัวเป็นกิ้งก่าขนาดใหญ่แทนแม้โอมะจะไม่ชอบชุดที่สวมแต่เพื่อออกไปด้านนอกมันจึงยอมสวมเพื่อซ่อนปีกทั้งสองไว้ ยูยะจึงพาโอมะออกไปเดินเล่นโดยมีเมลูลูตามไปด้วยเพื่อช่วยลบความทรงจำคนที่สงสัยในระหว่างไปทานของหวานในคาเฟ่เมลูลูที่ได้ทานเค้กถึงกับกินอย่างอร็ดอร่อย ส่วนยูยะต้องคอยแอบป้อนเค้กให้โอมะกินโดยไม่มีใครรู้แต่พอไปเที่ยวต่อกับได้ยินข่าวไฮแจ็คกำลังจี้เครื่องบินเพื่อเรียกเงินค่าไถ่กับตระกูลโฮโจของคาโอริโดยจับตัวคาซึมิน้องสาวคาโอริไว้เป็นตัวประกัน โอมะจึงเสนอให้ไปช่วยคาซึมิกันโดยมันได้ขยายร่างบินขึ้นไปบนท้องฟ้าเอาร่างรองรับเครื่องบินไว้ให้ยูยะบุกเข้าไปช่วยคนซึ่งยูยะที่สามารถรับลูกปืนที่ยิงมาก็จัดการคนร้ายได้หมดจนช่วยเหลือคาซึมิได้สำเร็จ ก่อนนำเครื่องบินลงจอดอย่างปลอดภัยแล้วคาซึมิก็ได้พบกับคาโอริ ก่อนที่สองพี่น้องจะร้องไห้ออกมาอย่างมีความสุข พอคาโอริได้ฟังถึงชายหนุ่มที่ช่วยเหลือก็เดาได้ว่าเป็นยูยะ แต่พอได้ยินในน้ำเสียงคาซึมิที่พูดถึงชายหนุ่มที่ช่วยเหลือกับมีอาการหลงไหลจึงทำให้คาโอริตกใจยูตี้ที่กลับมาที่บ้านได้ถามยูยะว่าได้ช่วยเครื่องบินไว้หรือยูยะจึงถามเมลูลูว่า ไม่ได้ลบความทรงจำผู้คนเหรอเมลูลูกับตอบมาว่าแค่ลบความทรงจำเรื่องโอมะแต่ไม่ได้ลบความทรงจำเรื่องยูยะช่วยผู้คนจึงทำให้ยูยะหนักใจที่เขากลายเป็นข่าวอีกครั้ง โอมะได้พาพวกยูยะเข้าไปในส่วนลึกของแดนปีศาจ ระหว่างทางได้ต่อสู้กับสัตว์อสูรระดับสูงที่เป็นหนึ่งในบาปทั้งเจ็ดตะกละยูยะได้ช่วยเมลูลูไว้แล้วอุ้มพาไปที่ปลอดภัย พอจัดการสัตว์อสูรตะกละแล้วกับดรอปได้เครื่องดูดฝุ่นเวทมนต์มาก่อนตรงไปยังหลุมที่จอมปราชญ์เคยขุดไว้เพื่อลงไปยังแกนกลางของดวงดาวพบถึงผลึกเวทส่วนเกินของดวงดาวที่คายทิ้งออกมา ซึ่งมีพลังงานมากเพียงพอที่จะทำให้ยานของเมลูลูบินกลับดาวได้ แต่ในระหว่างที่กำลังเก็บผลึกเวทกับมีอัศวินลาวาที่เป็นการเดียนผู้พิทักษ์ของดวงดาวปรากฏตัวออกมาโจมตีทำให้พวกยูยะต้องเข้าต่อสู้ แต่ในครั้งนี้โอมาสั่งห้ามเซี่ยวลูกนกสีฟ้าสัตว์อสูรของยูยะเข้าร่วมต่อสู้ด้วยส่วนอาคัตสึกิก็ต้องกางเขตแดนปกป้องเมลูลูจึงทำให้คนที่ต่อสู้มีเพียงยูยะยูตี้และนายเท่านั้น พวกยูยะต่อสู้กับกาเดียนอย่างยากลำบากเพราะทุกครั้งที่โจมตีใส่มันมันจะงอกแขนงอกขาและซ่อมแซมส่วนที่โดนทำลายขึ้นมาได้เมลูลูจึงได้ใช้เครื่องตรวจหาแหล่งพลังงานพบถึงแกนกลางของมัน ยูตี้กับไนท์จึงช่วยกันโจมตีเพื่อเปิดโอกาสให้ยูยะทำลายแกนกลางจนสามารถเอาชนะได้พอเอาชนะกาเดียนโอมะได้เรียกให้อัลเจน่าที่เป็นแกนกลางของดวงดาวปรากฏตัวออกมาก่อนจะพูดคุยกันอัลเจน่าได้บอกว่า ร่วงรู้เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างบนดวงดาวนี้กระทั่งความคิดของพวกยูยะอัลเจน่าได้เล่าว่าในอดีตจอมปราชญ์หรือเซโนวิสเคยไปยังโลกของยูยะมาก่อนและได้รู้จักกับโยรุโนะสุเกะที่เป็นปู่ของยูยะ เคยใช้เวทนำพาดวงวิญญาณโยรุโนสุเกะมาเที่ยวยังโลกใบนี้เป็นคนแรกในขณะที่ยูยะเป็นมนุษย์คนแรกที่ก้าวเข้ามายังโลกใบนี้แบบตัวเป็นๆเพราะประตูที่จอมปราชญ์สร้างขึ้น ก่อนอัลเจน่าจะได้มอบพรแห่งดวงดาวให้กับยูยะคือพลังเบิกภพเทวมารด้วยพอกลับถึงบ้านอยู่อยู่บ้านของยูยะกับถูกแยกออกไปอีกมิติหนึ่งเพราะกองยานที่สามของดราโกเนียได้บุกมาโจมตีเพื่อช่วงชิงแบบแปลนอาวุธสุดยอด แถมยังตรวจพบว่าโลกใบนี้เป็นดาวในอุดมคติที่พวกมันตามหาจึงต้องการยึดครองโลกด้วยพวกมันได้ส่งกองทัพโคลนออกมามากมายทำให้พวกยูยะต้องต่อสู้อย่างไม่หมดสิ้นแม้จะจัดการได้อย่างง่ายดายก็ตาม แต่เป็นการถ่วงเวลาก่อนจะยิงปืนใหญ่ออกมาแต่ยูยะกับใช้เครื่องดูดฝุ่นเวทมนต์ที่ drop ได้จากสัตว์อสูรตะกละดูดบีนปืนใหญ่ได้อย่างง่ายดายทำให้ทุกคนตกใจก่อนแม่ทัพกองทัพที่สามจะออกมาต่อสู้กับยูยะ ในขณะที่ยูยะกำลังเป็นฝ่ายเสียเปรียบโอมะได้นำพวกเลขเซียที่มายังบ้านจอมปราชญ์เข้ามาในบ้านพอยูยะได้ยินเสียงถามว่าอนุญาตให้ทุกคนผ่านเข้ามายังโลกใบนี้ไหมเขาจึงตกลงจึงทำให้พวกเลขเซียลูน่าอิริส ไมและกระต่ายผ่านเข้ามายังโลกใบนี้ได้ก่อนทุกคนจะช่วยกันจัดการยังกองยานและทหารดราโกเนียแล้วยูยะจึงใช้พลังเบิกภพเทวมารทำให้สามารถใช้พลังเทวะและพลังมารได้เพิ่มขึ้นจนสามารถเอาชนะแม่ทัพกองทัพที่สามได้ แต่เมื่อพวกกระต่ายและอิริสเห็นถึงยูยะเหนื่อยจากการต่อสู้จึงคิดจะมาถามเกี่ยวกับโลกของยูยะในวันหลังแต่เมลูลูที่เห็นพลังเทวะของทั้งสองจึงได้ขอให้อิริสกับกระต่ายช่วยดาวของเธอด้วยพิเศษหนึ่ง ระหว่างทำข้าวแกงกะหรี่โอมะได้เข้ามาบอกให้ฝึกฝนการต่อสู้ระหว่างยูยะทำอาหารด้วยเพราะอาจต้องต่อสู้กับศัตรูที่ติดตามเมลูลูมาจึงทำให้ยูยะใช้อาภรณ์เวทกับพลังมารทำอาหาร และหั่นผักด้วยระบำดาบไร้เทียมทานเช่นเดียวกับอีริสแต่พอโอมาทานเข้าไปกับบอกว่าคิดว่าจะมีอะไรพิเศษซะอีกแต่รสชาติไม่เปลี่ยนไปเลยทำให้ยูยะทราบว่าการฝึกฝนของโอมะเป็นแค่ข้ออ้าง เพื่อให้อาหารอร่อยเท่านั้นพิเศษสองระหว่างทานข้าวแกงกะหรี่ที่ยูยะทำเมลูลูเห็นยูตี้ขอเติมจานที่สองเธอจึงเติมด้วยแต่กลับทำให้ยูตี้เข้าใจผิดคิดว่าเธอท้าแข่งกินจุจึงรับคำท้าก่อนยูตี้ที่ทานได้สอง จานจะแพ้ไปในขณะที่เมลูลูกับทานไปถึงห้าจานยูตี้จึงบอกว่าครั้งหน้าจะแก้มือใหม่เพราะครั้งนี้แพ้ไปอย่างเฉียดฉิวแต่ในใจยูยะคิดว่าเธอแพ้อย่างราบคาบเลย